แต่เขาก็เรียกตลาดร้อยปี
อ๋อ
อยู่แบบมา
ตลาดร้อยปี
ร้อยปี
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
สวัสดีครับ สันสน ออนทัวร์ สันสน ออนทัวร์ เที่ยวและกิจกรรม
บันทึกยัง
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ตลาดท่านานะครับตลาด
ตลาดท่านาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตลาดท่านา ตรงนี้ในว่าเป็นตลาดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
อ่า
นะฮะสมัยนั้นก็มีการบรรทุกข้าวขึ้นมานะจำหน่ายตรงนี้ก็เป็นย่านค้าข้าว
อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็ล้อมรอบด้วยท้องนา
อืม
บริเวณนี้ล้อมรอบด้วยท้องนา ก็ติดอยู่กับแม่น้ำนครชัยศรีหรือว่าแม่น้ำท่าจีน
อืม จ้ะ
นะฮะตลาดตรงนี้
ไหนแม่น้ำเนี่ยเหรอคะ
ครับนี่นะฮะตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ใน
อ๋อแม่
นครชัยศรีแม่น้ำท่าจีนใช่ไหมครับ นะฮะโอ้โหนี่เขาเป็นโอ้โหเขามีให้อาหารปลา
อ่า อันนี้เรือเรือรับจ้างหรือเปล่าคะ โอ้
บรรยากาศริมน้ำ
อุ๊ยปลาเต็มเลยอ่ะ
<coughs> ด้านหน้าของ
พอเดี๋ยวเอาอาหารให้ปลานะ
ตลาดท่านา นะครับ นะบรรยากาศดีมากเลยครับ นู่นสะพานรวมเมฆ นะมีแพอาหารอยู่ด้านนู้น นะส่วนด้านหลังนี้ก็คือ
อ่าอ่าเท่าไหร่อ่ะ
ตลาดท่านา ไม่ให้อาหาร อุ้ยมีปลาเผือกด้วยเหรอนั่นเขาเรียกปลาอะไรแม่สวายเหรอ
ปลาสวาย มันมีปลาหลายอย่างนะ
อืม
ปลาข้างเหลืองป่ะไม่รู้
อืมอืมดูดู
นะคีบเหลืองๆนะนั่นไป
เยอะเลยอ่ะ ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ มีปลากดด้วยเหรอ
เออ
ปลากดก็แล้วกันนะ
หลายอย่างเออใช่มีหนวดนะที่มีหนวดนะนะ
นะนะ ลมเย็นดี
เว้ยขาวๆปลาอะไรอ่ะ
นี่นี่ สวาย สวายเผือกนะ
เออ
สวายมี ดูซะ อ่า
ปลาสวายมีสองสีขาวกับสีอะไรนะ
นี่ไงดูสิสีอะไรอ่ะ <laughs>
เนี่ยสีขาวอ่ะปลาไอเรือละไปแล้ว
ไม่เป็นไรเขาโยงมาแล้ว อ่า เชือกหลุดเหรอ ดู
นี่เรือไปแล้วอ่ะ เรือเรือไปแล้วอ่ะ
เรือของใครอ่ะ ไปกับน้ำแล้วเรือใครครับ
เรือใครอะลอย
เชือก
เรือลอยแล้ว
เรือนะครับ เรือโชคดีมากเลยเรือลำนี้ขอความเป็นอิสระอยากได้เสรีภาพ
ลอยไป สลาเซนไปแล้ว
เรือลำนี้อยากได้เสรีภาพอิสระ
เรือไปแล้ว
ไปตามน้ำแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเรือตรงนี้ไปรับได้ นะเขามีเรือข้างเคียงสามารถ อยากเป็นอิสระ
อิสระ
<laughs> เรือประท้วงแล้วเออหนุ่มจัดการ เออ
เออเก่งเก่ง
กลับได้เก่งมาก สุดยอดเลย
โอ้โห
<laughs> เชื่อกันหลุด ไม่เป็นไรเป็นบรรยากาศริมน้ำนะฮะแต่คุณแม่ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงฮะค
หมุดแล้วค่ะหมดละ
ณแม่ หมดแล้วนะ
ให้หมดละ
ให้หมดแล้ว
เดี๋ยวไปเคลียร์
โอเคไปชมตลาดกันหน่อย ว่าเขาบอกว่ามีของอาหารโบราณโบราณเยอะแยะหมดเลยอะไรนี้ นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นะครับ นี่คือตลาดท่านานะจุดเด่นตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลย เห็นมีส้มโอด้วยนะครับ
อืมมีส้มโอผลไม้เยอะเลยนะ
ส้มโอผลไม้เยอะเลยนี่ขาวน้ำผึ้ง โอ้มีน้ำตาล
อืม ลูกเป็นลูกเขาขายขาวน้ำผึ้งเขาลูกละร้อยยี่สิบนะ
อ๋อขายเป็นลูกเหรอ
ลูก
อ๋อมีสองราคานี่
อืม
หนึ่งร้อยแล้วก็ร้อยยี่สิบ
อ่า
อืมส้มโอ คือร้าน ส้มโอ เจ๊หมวย
อืม
โอ้มะม่วง เฮ้ยมีมะม่วงกวนด้วยคุณแม่
อืม
มะม่วงกวนโอ้ยนี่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 หัวไชโป๊อ่ะ
ยังยังดู
เนี่ยไชโป๊หวานเจ็ดเสมียนนะถุงละสี่สิบ
อืมอืม
โอเลยไปทานกับข้าวต้มสุดยอด อืมน่าสนใจ นี่อะไรข้าวเหนียวปิ้งเหรอครับ อ่า
ห่อหมกปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียว
อ๋อห่อหมกหมก
ห่อหมกหมดแล้วเหลือแต่ข้าวเหนียวปิ้ง
มีข้าวเหนียวปิ้ง
แล้วขายไงอ่ะ
อืม
บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
เหรอ
สิบบาทจ้ะ
ครับ ห่อละสิบบาทข้าวเหนียวปิ้ง
เอากล้วยน้ำว้า
มีไส้กล้วยใช่ไหม
ค่ะมีค่ะ
โอ้มีไส้กล้วย
เอา เอาสองอัน
อ๋อ อ๋อทำจุ๋มจิ๋มน่ารักดี
อร่อยค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวปิ้ง
เขาขายวันธรรมดาขาย
ขายทุกวันค่ะ
เปิดขายตรง
ขายทุกวัน
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ที่นี่มีอะไร ที่ขึ้นชื่อบ้างคะ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกเป็ดนะคะ
เป็ดเห
เป็ด
อ๋อ
รอ
พะโล้ค่ะ
เป็ดพะโล้
ค่ะจันทร์
อืม
โดดเด่นอยู่ที่เป็ดพะโล้
แล้ว ส้มโอ
ส้มโอก็จะเป็นส้มโอนครชัยศรี
อ๋อ
เจ้าไหน อร่อย
เจ้านี้อร่อย
อ๋อครับโอ้น่าสนใจ
เหรอ ราคากลางๆนะ
ก็กลางๆค่ะร้อยห้าสิบสองร้อย
อ
อ๋อ
กำลังค่ะ
ืมอื
จากที่นี่เลย
ม
ค่ะส้มโอบ้านเรานี่เลย
ตลาดนี้ อืม
ค่ะ
มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างตลาดแห่งนี้
จังหวัด ไม่รู้
พอทราบไหม
ไม่ทราบอะค่ะ
ไม่ทราบครับ
แต่เขาก็เรียกตลาดร้อยปี
อ๋
อ๋
อยู่แบบ
อ
มา
อ
ตลาดร้อยปี
ร้อยปีอ๋อ
รุ่น รุ่นเก่าๆไหม
มีบ้านเก่าๆอยู่ด้านข้างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตรง ล้อมรอบเลยใช่ไหมฮะเป็น
ค่ะ
แล้วก็จะเปิดไหมคะ
บ้านไม้
ค่ะ
เปิดไหมบ้านเก่าๆพวกเนี้ย
เขาเปิดบัง
เปิด เขาก็มีคนเช่าอยู่นะ
โอ
อ๋อ
อ่ามีคนเช่าทุกหลังเลย
้ แล้วเราเดินเดินดูได้รอบเลยใช่ไหมครับ
ค่ะดูได้รอบเลย
ครับ
ถ่ายรูปได้อะไรได้ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ นะฮะนี่ก็เป็นตลาดตรงกลาง นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินดู รอบๆตลาดที่เป็นเรือนไม้เก่าๆนะมีตลาดเรือนไม้เก่าๆนี่เป็นยังไงนี่อะไรครับนี่แม่ ชุดตาลลอยแก้ว โอ้ชุดละร้อย ชุดตาลลอยแก้ว ทองม้วนกรอบ นะฮะ นี่ ตลาด มีน้ำตาลน่ะ โอ้น้ำตาลตะโนด นะฮะคนละครึ่ง น้ำตาลตะโนด อุ้ยเสียงจิ้งหรีดดังลั่นเลย โอ้คุณแม่สนใจอะไรเหรอหวานน้อยห้าสิบปีออกลูกเพียงครั้งเดียวว้าว ลูกลานลอยแก้วระลึกถึงลูกลานที่เชียงใหม่
เออใช่ใช่
ฮะที่
หม้อใหญ่ๆอันนั้น
เชียงใหม่ ตอนนั้นเราไปตลาดประตูประตูเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่
นะฮะนี่คือ ลูกลานลอยแก้วนะครับ
พ่อ
ฮะ อ๋อ
เขาบอกเปิดบริการแปดโมงปิดสามปิดครัวบ่ายสาม
สามโมง
ไก่ปิด
อืม
เขาขายอะไรเป็ดเหรอ
เดินชมรอบๆหน่อย ส่วนใหญ่เป็นเรือนไม้ นะ โอ้ ตรงนี้ คุณแม่เห็นไหม
หืม
เรือนไม้สองชั้น
ไหนแต่โอ้สวย
เรือนไม้สองชั้นนะ
อ๋อก็ก็ยังไอ้อนุรักษ์ของเก่านะ
อนุรักษ์ไว้ใช่ เป็นบ้านเรือนไม้
อื ม
เนี่ยอายุร่วมร้อยปี ลองดูนะฮะ
อืม
นี่นี่นี่
อืม
นี่ตลาดนครชัยศรี
พอออกนู้นนะออกนู้นมา
อ่านี่นี่อันนี้อาคารใหม่
พอออกนู้นมา
นะครับ
เดิน
ลองเดินดู
อ่า
นะครับ
ล่างเฮง
นี่ ตลาดท่านา
เขา
นะฮะในว่า ตลาดช่วงนั้นสมัยนั้นมีท้องนา ล้อมรอบตลาดแห่งนี้
ฉันเจ็บขาจัง
นะครับแล้วก็มีท่าเทียบเรือ นะขนข้าวขนอะไรพวกนี้นะฮะเอาข้าวขึ้นมา จำหน่าย ประมาณนั้น นะครับ ของฝากตลาดท่านา นี่เป็นเรือน อันนี้เป็นเรือนไม้ก็ไม่ใช่เชิงแล้วเป็นตึกแล้ว
อืม
บางส่วนเป็นไม้จะอยู่ช่วงนี้ ประมาณนี้ นะฮะอาคารไม้ ตลาดท่านา นะครับ นี่ส้มโอหวาน นี่ ร้าน สีฟ้า คุณแม่สนใจส้มโอไหม
เอาป่ะ
ไปดูหน่อยไหม นี่เขา มีประวัติอะไรเนี่ยดูหน่อยสิ เห็นไหมฮะประวัติ
ตลาดนี้เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ อดีตเรียกว่าตลาดสดท่านา
อ่าฮะ เป็นนครชัยศรีนะ
เป็นความเป็น ความเป็นอยู่ของชุมชนริมน้ำนครชัยศรีมากว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปี
อือฮึ อ่าฮะ
ยังอนุรักษ์ววิถีการค้าขายแบบดั้งเดิม
ตึกแถวไม้เก้าสิบปีอายุอือฮึ
อ่า มีบริเวณนี้มีตึกแถวไม้อายุกว่าเก้าสิบปี
อือฮึ
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมและ
จุดเริ่มต้นของการสร้างรากฐานความเจริญของพื้นที่ชุมชนตลาดท่านา
อ่า
มาตั้งแต่
ตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง
รัชกาลที่หนึ่ง แล้วเกิดกลายเป็นชุมชนค้าขายสำคัญสมัยรัชกาลที่ห้า ในย่านนี้ ก่อสร้างอาคารเรือนไม้สองชั้นที่โอบล้อม รอบตลาดสด ให้เป็นโรงฝิ่นในยุคสมัยนั้น รวมถึงมีการสร้างสะพานรวมเมฆอ๋อสะพานรวมเมฆที่เราเห็นมาแล้วนั่นนะ
สะพานข้ามนั่นนะนะ
นั่นแหละสะพานรวมเมฆเห็นไหมอยู่บนนู้นน่ะ
อืม
เชื่อมฝั่งตลาดท่านากับแถบงิ้วลาย
แถบงิ้วลาย
ตลาด ท่านาเนี่ยมีที่มาของชื่อ โดยรอบตลาดแห่งนี้ก็ปกคลุมไปด้วยพื้นที่ปลูกข้าวทำนา เป็นท่าเรือขนส่งสินค้าด้วยแล้วก็ท่าขึ้นข้าวในอดีต นะฮะเนื่องจากทำเลที่ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำนครชัยศรี สะดวกในการคมนาคมนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆนะฮะในตลาดแห่งนี้ก็มีทั้งอาหารคาวหวานสารพัด ผลหมากลูกไม้ที่เห็นชัดเจนเด่นชัดมากที่สุดก็คือส้มโอ นะฮะนี่เนี่ยฮะ ส้มโอ ร้านสีฟ้าส้มโอหวาน อร่อยนะครับ ตรงส้มโอ ส้มโอขายไงครับส้มโอ
ครับผมมีหลายขนาดครับมีตั้งแต่สามผลสองร้อย
โอ้มีหลายไซส์หลายขนาด
ครับแล้วก็ผลละแปดสิบสองผลร้อยห้าสิบครับแล้วนี่ผลละร้อยหนึ่งครับ
อือฮึ
อืมเป็นส้มอะไรคะส้ม
ครับ น้ำผึ้งครับตอนนี้
อ๋อน้ำผึ้ง
ขาวขาวน้ำผึ้ง
ครับแล้วใหญ่ขึ้นมาก็ร้อยสี่สิบ
อืม
อ๋อครับ
รสชาติเป็นไงคะ
ตอนนี้รสชาติมันเป็นส้มนอกฤดูนะครับมันจะมีหวานมีเปรี้ยวอ๋อ
อ๋อ อ๋อแล้วจะ
มันจะไม่หวานเจี๊ยบเหมือนหน้าเขา
อ๋อแล้วมันจะตกทรายไหมคะเป็นอะไรเขาเม็ดข้าวสารอ่ะ
ไม่เป็นเหรอฮะนี่ฮะเนื้อมันจะแบบนี้พี่
อ๋อ
เนื้อจะแบบนี้แต่ถ้า
อือฮึ
อืม
หน้าเขาจะฉ่ำ แต่ถ้าพี่ต้องการให้ฉ่ำกว่านี้พี่ต้องไปทิ้งไว้
อ๋อ
ให้มันเหี่ยว ใช้นี่มันทิ้งไว้ประมาณห้าวัน
อ๋อ อื
แต่ถ้าพี่ต้องการ
อ๋อ
ม
ให้มันมันมันเนื้อมันใสๆฉ่ำๆเหมือนหน้าเขาก็ต้องประมาณอาทิตย์หนึ่งสิบวัน
อ๋อ ว่าให้เขาลืมต้นก่อน
อืม
ครับให้ลืม
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
ไอ้นั้นแปดสิบสองใบร้อยห้าสิบ
เอาเอามาสองใบนะ
ไม่เอาไซส์ไหน
เอานี่เอานี่สองใบเนี่ย
ไซส์นี้เหรออ๋อแล้วแล้วถ้าไซส์เล็กนู่นล่ะ
เลือกเลือกให้หน่อย
นะครับไอ้นั่นสามใบสองร้อยครับ
เล็ก สามใบสองร้อย
แต่รสชาติเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเล็ก
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้สองใบร้อยหรือเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยห้าสิบ
พี่เอาไซส์ไหนดีครับ
สองใบ
เอานี่แล้วกัน
เอาไซส์นี้นะฮะ
อ่า ต้องถามคนขายด้วยแหละ
<laughs>
ว่าจะมีประสบการณ์มากกว่า
มามา มาไกลน่าจะให้หนูบ้างนะสามใบสองร้อย
ไหนฮะ
นี่ก็เป็นร้านจำหน่ายสีฟ้าร้านสีฟ้าจำหน่ายส้มโอ บ้านกำนันชัยยา ชัยสินตี ชีวะ นะครับ ร้านสีฟ้า นะฮะจำหน่ายส้มโอ โอ้
ไหนพี่
แล้วถ้าสามลูกเท่าไหร่
ขายเป็นประจำ
ถ้าสามลูก
สามลูกสองร้อย
อ๋อสามลูกผมไม่ใช่ครับ
ให้เท่าไหร่
ก็ตอนนี้ตอนนี้
สามลูกเท่าไหร่
อันนี้ อีกลูกหนึ่งก็คิดไปเจ็ดสิบบาทแล้วกันพี่
เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อ่ะ
ก็เป็นเมื่อกี้มันเท่าไหร่นะฮะร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบบาทก็อีก ร้อยห้าสิบสองร้อยยี่สิบบาท
<laughs> เอาอีกลูก
ครับ
สามลูกสองร้อยยี่สิบลดแล้ว
สองร้อยยี่สิบ โอเค
ไอ้นี่ของพี่หรือเปล่า
จ้าใช่ใช่ค่ะแค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็ได้บรรยากาศ ของตลาดท่านา
อืม
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป